สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ I'm UMI Channel นะคะ วันนี้อูมิจะมาทำรีวิวลิ้นชักชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพวกสมุดอะไรอย่างนี้ จะเป็นยังไงไปดูเลย จะเป็นชั้นคิตตี้นะคะ ก็ ข้างในก็จะมีลักษณะอย่างนี้ อ่าอูมิจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็จะมีตรงส่วนนี้นะคะ มีไฮไลท์กุเรฮามะค่ะ อันนี้เป็นไฮไลท์
นะคะซึ่ง มันอาจจะดูไม่เหมือนไฮไลท์แต่เป็นไฮไลท์ค่ะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น พวงกุญแจมิกกี้เมาส์ค่ะ ก็พวงกุญแจอื่นๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็น Rose Quartz ของจริงนะคะ สวยมากๆอันนี้ สามารถหาซื้อได้ที่พิพิธภัณฑ์อังกฤษมีขายราคาถูก แล้วก็อันนี้เป็น sticky note ที่เรานี่นะคะแล้วก็จะมีเป็นแชทดินสออันนี้นะคะ ก็สมุด Monster High เล็กๆน้อยๆพวกสติกเกอร์จากล็อก มันสวยมากๆเลยมันจะชอบสติกเกอร์จากล็อกมันจะ คุณภาพดีแล้วก็สวยแต่ว่าราคาจะค่อนข้างที่จะแพงค่ะก็ไม่ค่อยซื้อบ่อยมีเป็นชื่อแล้วก็เป็นดาว แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์ชื่ออีกค่ะเป็นซุ้มๆ อันนี้จะเป็นสมุดนะคะที่ยูมิจะทำอะไรต่างๆเพื่อนๆก็น่าจะเห็นในการที่ยูมิ test อะไรต่างๆอันนี้จะเป็นสมุดจากบ้าน Hello Kitty ที่สวนสยามนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เคยไปมาแล้วก็ไปซื้อแล้วก็มีสมุดอันนี้มันก็เป็นสมุดแบบธรรมดาได้แถมมาจาก magazine แบบอังกฤษนะคะไปซื้อมา เป็นของตัว Starlight มันก็จะแบบ แบบเป็นการ์ตูน comic อะไรอย่างนี้สั้นๆโอเคอันนี้จะเป็นใช่ไหมก็มีสมุดนี้ สมุดนี้ นี่แล้วก็นั่นนะคะเราอาจจะไม่ได้ลงลึกนะคะเพราะว่าของมันค่อนข้างที่จะเยอะเดี๋ยวมันจะนานไปก็จะมีสมุดริลัคคุมะของแท้นะคะก็จะเป็นแบบร้านกาแฟอันนี้สมุด Death Note นี่นะคะสมุด Death Note ก็ เขียนชื่อแล้วระวังนะคะแต่ไม่มีชื่อใครในสมุด Death Note นะคะก็รอดไป อันนี้เป็นสมุดของการ์ตูนเรื่องหนึ่งเราไม่รู้ชื่อแต่ว่าเห็นมันน่ารักดีนะคะแล้วก็อันนี้เป็น Mermaid นะคะมันจะมีขายที่อังกฤษซึ่งผมชอบมากมันจะเป็นอย่างนี้มันเป็นลายอันนี้เป็นสมุดเคส นะคะเป็นเอ่อสองเล่มเป็นสีฟ้ากับสีชมพูอันนี้ก็จะเป็น Bye Bye Kitten นะคะหรือว่าที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักก็คือ Bloody มัน Bunny นะคะนี่คือมูมู อันนี้ก็จะเป็นสมุด YouTube ของอูมิอันนี้ก็จะเป็นสมุดเพนกวินแล้วก็อันนี้คือแบบเป็นสมุดแฟชั่นของอูมิค่ะอูมิชอบออกแบบ เพราะว่าตอนโตอยากจะเปิดร้านเสื้อผ้าแล้วก็ อืมสมุดซุมๆอันนี้จะเป็นแบบ activity book นะคะเป็นโพนี่แบบก็จะมีสมุด เอ สี่ ซุมๆนะคะ โพนี่สมุด กุเรฮามะ แล้วก็สมุด เอ สี่ คิตตี้ เซเว่นนะคะแต่มันอยู่ด้านหลังก็ขออภัยด้วยจริงๆก็อาจจะมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่ ก็นะคะ อันนี้เราก็ไปเล่นเกมมา มันจะเป็นสีแล้วก็ได้มา
อืม นะคะ โอเค ก็จะมีสมุดอันนี้เพื่อนให้มาก็คือวีวีนะคะ จะเป็นสมุด จิ๋ว มี อันนี้เป็นแบบกระดาษฉีก แล้วก็สมุด เล็กๆน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นแบบแบบ glitter อะค่ะ แถมมากับสมุด ตัว นี้นะคะ แล้วก็มี ไฮไลท์ แบบนี้นะคะ จากดิสนีย์ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ให้อุมิด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย